โย่ในวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 Number God นะครับน้องๆ ก็วันนี้นะครับพี่เนี่ยจะมาสอนวิธีการนะครับสตรีมเกมบนเจ้าตัว Card Capture บวกกับเจ้าตัวมือถือ Android กันนะครับ หลายคนก็ขอกันมาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวมือถือ Android นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต่อเข้ากับ Card Capture นะครับ ซึ่งวิธีการต่อเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรนะครับ วิธีการต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเข้ากับ Card Capture เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ FPS หรือว่า Frame Rate เนี่ยในเจ้าตัวมือถือเนี่ยจะไม่ตกนะครับ เหมือนกับการอัดหน้าจอบนเจ้าตัวมือถือโดยตรงนะฮะซึ่งวิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะเพียงแค่ท่านต้องมี Card Capture ก่อนนะครับ ก็ Card Capture ที่แนะนำก็จะเป็น AverMedia นะครับ จี ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือว่า ห้าห้าหนึ่ง ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็จะให้ใช้เหมือนกันกับเวอร์ชันผมจะได้ติดตั้งกันง่ายๆนะครับใครที่ใช้เวอร์ชันอื่น หรือว่ารุ่นอื่นนะครับท่านผู้ชมนะก็จะวิธีการก็ติดตั้งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนโทรศัพท์ที่แนะนำนะครับ ก็จะควรที่จะเป็นโทรศัพท์เจ้าตัวเป็น Gaming Phone นะครับท่านผู้ชมนะก็ไม่ว่าจะเป็น ASUS อาร์ โอ จี นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่า Lenovo Legion นะครับหรือว่าจะเป็นอ่า Redmi นะครับก็ใครที่ใช้ Android อยู่ก็ดูคลิปนี้กันนะครับท่านผู้ชมเนาะวิธีการก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือเจ้าตัว Card Capture นะครับ จี ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือ ห้าห้าหนึ่ง ก็ได้นะฮะที่เป็น F ที่เป็นยี่ห้อของ AverMedia นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวโทรศัพท์ Android นะครับท่านผู้ชมโทรศัพท์ Android ผมแนะนำเป็น Legion Lenovo นะครับหรือว่าเป็น Gaming Phone โดยเฉพาะนะฮะหรือใครไม่มีหรือว่าใครที่ซื้อเป็นสมาร์ทโฟนราคาแพงๆมาก็ขอให้เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ สามจุดหนึ่ง หรือว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะทำให้สามารถที่จะส่งภาพและเสียงออกไปได้นะครับท่านผู้ชมนะใครที่ซื้อโทรศัพท์มาแล้วไม่ใช่ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง หรือ สามจุดศูนย์ เนี่ยภาพและเสียงอาจจะไม่ออกไปนะฮะท่านผู้ชมเนาะส่วนต่อมานะครับอย่างที่สามก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็น Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นหัวด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Type C นะครับท่านผู้ชมนะหัวด้านนี้ก็จะเป็น Type C ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับท่านผู้ชมนะและอย่างสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเจ้าตัว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับท่านผู้ชมนะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับก็ควรที่จะเสียบกับคอมพิวเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมจะเห็นด้านปลายเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับควรที่จะเสียบกับพอร์ตที่เป็น สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะเพราะว่า สามจุดศูนย์ มันจะได้ส่งไฟให้กับเจ้าตัว Card Capture ได้นะท่านผู้ชมนะก็เตรียมสี่อย่างให้พร้อมนะฮะส่วนวิธีการใส่นะครับหรือว่าการ ต่อคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเอาเจ้าตัว Card Capture ออกมาก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ Card Capture ออกมาแล้วก็สามสายนี้นะฮะมาวางไว้ก่อนอย่างนี้แล้วก็หมุนนะครับด้านท้ายนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นท่านผู้ชมก็จะเห็นสี่พอร์ตแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะสี่พอร์ตแบบนี้เลยนะฮะ ให้เราทำการนะครับวางไว้ก่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็เอาเจ้าตัวพอร์ตด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะท่านผู้ชมนะผมจะแนะนำเป็นยี่ห้อยี่ห้อ Vention นะครับท่านผู้ชมนะผมก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ซื้อกันนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการเอาสายด้านนี้นะครับที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะท่านผู้ชมนะ มาเสียบกับเจ้าตัว Card Capture ด้านท้ายนะครับ เสียบอย่างนี้เลยเสียบตรง in นะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้ in นะเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลยนะ ปุ๊บ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จะเสียบ in เรียบร้อยแล้วได้แล้วหนึ่งสายนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมด้านท้ายนะครับที่เป็นเจ้าตัว ที่เราเสียบออกมานะจาก ยู เอส บี จาก เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น Type C ถูกไหมท่านผู้ชมนะเป็น Type C ก็เสียบกับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนของเรานะใครที่มีเป็นสมาร์ทโฟน gaming ก็ควรที่จะ เสียบลงไปนะพยายามเสียบเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะที่ผมได้บอกไว้เมื่อตอนแรกนะครับก็เสียบเข้าไปนะใครใช้ สองจุดศูนย์ หรือว่าเป็น Type C ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะ เสียบแล้วต่อภาพออกแล้วเสียงออกได้เลยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยส่วนเจ้าตัว Lenovo ตรงนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับเสริมนะฮะเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟน gaming ก็รองรับการต่อ Card Capture นะครับก็แนะนำนะครับ Lenovo Legion สอง Pro นะครับหรือว่า อาร์ โอ จี ห้า ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะก็จะเหมาะกับการสตรีมมากกว่านะครับส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราเสียบสองอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับโยงสายกันหากันเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการเอาเจ้าตัว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับมานะฮะท่านผู้ชมนะ คลี่สายออกนะฮะแล้วก็เอาด้านที่เป็นหัวมินินะครับมินิ ยู เอส บี ตรงเนี้ยมาเสียบกับเจ้าตัว Card Capture ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้นะฮะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะเสียบตรงนี้เลยหรือดูเทียบพอร์ตกันก็ได้นะครับถ้ามันเหมือนกันก็เสียบเข้าไปเลย นะครับเสียบอย่างนี้เลย เข้าไปดันมานิดนึงนะ มีเสียงแก๊กนะครับท่านผู้ชมแต่อย่าดันแรงนะ อ่าเมื่อเสียบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็เราต่อมาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะฮะแล้วก็เราจะได้เป็นสายตัวเนี้ยไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะท่านผู้ชมนะ พยายามเสียบช่องสีฟ้านะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปเสียบให้ดูกันเลยนะครับว่าต้องเสียบตรงไหน อ่าท่านผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้นะครับเป็น สามจุดศูนย์ อยู่นะฮะ สามจุดศูนย์ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับท่านผู้ชมนะด้านท้ายเคสนะหรือว่าโน้ตบุ๊กตัวไหนที่มี สามจุดศูนย์ แบบนี้ก็ไปเสียบเลยนะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้สีฟ้านะครับ นี่ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบอย่างนี้เข้าไปปุ๊บ จากนั้นเจ้าตัว Card Capture ของเรานะครับจะขึ้นมาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะฮะ สีฟ้าหมายความว่า Standby เป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะให้เราทำการลง Driver AverMedia บนคอมพิวเตอร์นะฮะ ส่วนวิธีการลงก็จะทำให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะสามารถทำตามได้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการต่อ Card Capture เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาลง Driver AverMedia กันนะฮะท่านผู้ชมนะวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ไปที่ Google ก่อนเลยนะฮะอย่างแรก แล้วพิมพ์ชื่อรุ่นของเราเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า AverMedia ก่อน แล้วก็ตามด้วย จี ซี นะครับ รุ่นที่เรารุ่นที่ผมแนะนำก็จะเป็น ห้าห้าศูนย์ หรือ ห้าห้าหนึ่ง ก็ได้นะฮะ หรือว่า สามหนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะครับ ใช้เหมือนกันได้เลยนะฮะ ก็วิธีการก็คล้ายๆกัน แต่ว่ารุ่นของผมนี่จะเป็น ห้าห้าศูนย์ ก็ใส่ไป ห้าห้าศูนย์ ปึ๊บ พอใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมให้เลือกบรรทัดแรกเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ เข้าไป จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นคำว่าเครื่องมือการจัดการดาวน์โหลดนะครับท่านผู้ชมนะก็ให้เลือกอันแรกเลยนะฮะแล้วก็ดูเวอร์ชั่นก่อนนะของผมโอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมมันจะดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ อยู่มุมบนขวามือนะท่านผู้ชมนะแล้วทำการกด Open File แล้วกด yes จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะ มันกำลังแบบค้นหาซอฟต์แวร์ในการติดตั้งอยู่นะครับ แนะนำนะครับวิธีการเนี่ยให้เราทำการเสียบเจ้าตัว Card Capture AverMedia ไว้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ ถ้าคุณไม่เสียบเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เจ้าตัว driver ตัวเนี้ยตอนที่ลงเนี่ยมันจะค้นหาไม่เจอนะฮะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อมันเจอนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับกดเลือกนะครับเป็นอ่า execute ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะทั้งสองบรรทัดเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะกด execute บรรทัดแรกก่อน โอเค กดลงไปให้เรียบร้อย กด next กด next แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ อันนี้เป็นใช้ค่า default มันเลยนะฮะ กด next แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มันกำลังลงนะฮะท่านผู้ชมนะ อ่ากด finish นะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มันจะขึ้นมานะครับ เป็นอ่า Recentral ขึ้นมานะฮะ ถ้าใครที่อ่ามันไม่ขึ้นแบบนี้ก็ให้กดอ่า installation ไปให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับมันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ ก็ให้เลือกระหว่าง Record หรือ Stream ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ผมจะเลือกคำว่าอ่าผมจะเลือกคำว่า Record นะครับ Record เนาะ จะได้ไม่ต้องไปปรับตั้งอะไรมากนะครับ ก็กดอ่า next ไปเลยอ่ากดเลือก device ก่อนนะฮะ เห็นไหมเลือก device เอช ดี เอ็ม ไอ ไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ยนะ เลือกไปก่อนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้วกด next แล้วก็อ่า optimize ตรงนี้นะครับ ก็ให้มันก็เลือกเป็น custom นะฮะท่านผู้ชมนะ เอช สองหกสี่ หรือว่า เอช สองหกห้า ก็ได้ เอช สองหกห้า ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็เลือกอ่าเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ Full เอช ดี พันนะ กด Done ไปแล้วก็กด close นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็รอมันสักครู่นึง จากนั้นมันจะสอนวิธีการใช้งานต่างๆขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมนะนี่มันก็หน้าต่างประมาณนี้ มันจะเขียนว่า no cable นะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่ขึ้นอะไรนะครับท่านผู้ชมนะก็ให้ทำการกดเปิดเครื่องมาก่อนนะครับ นี่กดเปิดเครื่องมานะ แล้วก็เสียบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถอดเสียบใหม่ ปุ๊บ ดูนะขึ้นไหม อ่ามาแล้วมาแล้วเมื่อกี้นี่ใจร้อนเนี่ยมันก็มันก็จะขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าโดยปกติแล้วนะฮะสตรีมเมอร์เราเนี่ยไม่สตรีมบนเจ้าตัวเจ้าตัวโปรแกรมนี้อยู่แล้วจะไปใช้บน โอ บี เอส นะก็ให้เราทำการกดกากบาทออกไปเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม โอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนี่โปรแกรม โอ บี เอส ของเรานะอันนี้ไม่ต้องสอนนะครับเพราะว่าบางคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับวิธีการง่ายๆคือไปที่เว็บ โอ บี เอส แล้วก็โหลด โอ บี เอส ลงมานะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสอนนะหลายคนอาจทำเป็นอยู่แล้วเมื่อเราทำการติดตั้งอะไรมาเสร็จแล้วก็ทำการกดเปิด โอ บี เอส ขึ้นไป นี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะเมื่อเราทำการเปิด โอ บี เอส มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะที่เราต้องทำเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือการกดบวกตรง ตรงซอสเซตตรงนี้นะครับแหล่งที่มานะครับกดบวกขึ้นมารอบนึงแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า Video Capture นะครับเพื่อที่จะเอาภาพเกมเข้ามานะฮะ Video Capture แล้วกดโอเคนะครับจากนั้นนะครับ device ตรงนี้ท่านผู้ชมให้เราทำการเลือกเป็นอ่า AverMedia ของเรานะครับเลือกเป็น AverMedia แล้วนะ แล้วก็ Resolution ตรงนี้ใช้เป็นค่า default ไปเลยดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะใช้เป็นค่า default มันทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมให้ดูที่คำว่า audio output mode ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะกดคลิกขึ้นมาเราเลือกคำว่า desktop audio sound นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม แล้วก็กดโอเค แล้วให้เราดูตรงมิกเซอร์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมาเป็นสามเส้นเลยนะฮะท่านผู้ชมจะมีเส้น audio หลักนะครับแล้วก็เส้นไมค์ของเรานะไมโครโฟนเราต้องต่อไมโครโฟนมาด้วยนะแล้วก็เลือกไมโครโฟนให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม property แล้วก็เลือกไมโครโฟนของเราให้เรียบร้อย นะเห็นไหม เลือกให้เรียบร้อยนะไมโครโฟนของเรา แล้วก็ video capture ตรงนี้ก็ลดเสียงมาลงมานิดนึงนะครับให้เราทำการลอง test ดูก่อนนะครับโดยการที่เราอาจจะลองทดสอบ อ่าเปิดเกมสักเกมหนึ่งมานะฮะท่านผู้ชมนะ ผมจะเลือกเป็นเกม Bullet Angel แล้วกันนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเสียงเนี่ยมันออกมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเสียงจะไม่ไปออกที่ video capture เสียงจะออกที่เจ้าตัว Desktop Audio นะฮะท่านผู้ชมเราก็ปรับให้มันเหมาะสมนะลองฟังดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดลำโพงดู อ่าโอเคมาแล้วเสียงมาแล้วเส้นตรงนี้ก็เสียงมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราลองเข้าเกมไป ปึ๊บท่านผู้ชมส่วนตรงนี้ video capture ตรงนี้เราสามารถที่จะไฮมันได้หรือว่าซ่อนมันได้เลยนะฮะ นี่ซ่อนไว้ให้เหลือแค่สองเส้นนี้พอนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่เต็มจอนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการขยายได้นะฮะโดยที่จับที่มุมเนี่ยเห็นไหมเอาเมาส์ไปที่มุมภาพแล้วก็ เลื่อนค้างมันเลยให้มันเต็มจอนี่เป็นที่เรียบร้อยเต็มจอแล้วนะเห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราอ่า ลองไปทดสอบดูนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมใช้ได้ ปกติเลย เห็นไหมเห็นไหม เออ โอ้ตายแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับก็ถือว่ามันเปิดติดนะครับแล้วก็ใช้งานไมโครโฟนได้นะฮะในเกมนะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการเล่นเกมในเจ้าตัวโทรศัพท์ gaming phone นะครับซึ่ง gaming phone ตัวเนี้ยผมแนะนำนะครับให้เป็นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีพัดลมในตัวนะท่านผู้ชมแล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดี Snapdragon แปดแปดแปด นะครับใครที่ชอบเล่นเกมมือถือแบบพวก อาร์ โอ วี พับจี อะไรเงี้ยก็เล่นได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะท่านผู้ชมเนาะโอเคก็ฝากไว้ด้วยกันเนาะสำหรับวิธีการต่อมือถือนะครับเข้ากับ Card Capture นะครับเพื่อที่จะสตรีมส่งสัญญาณภาพได้แบบลื่นหรือว่าอัดหน้าจอได้แบบลื่นๆโดยที่ไม่ต้องไปหนักกับเจ้าตัวโปรแกรมอัดหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเลยนะมันจะมีคลิปอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ channel นี้เพื่อที่จะเติบโตไปพร้อมกันนะฮะใครที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคำบรรยายด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับขอให้ทุกท่านมีความสุขการสตรีมสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุกรูสวัสดีครับ